การมากมายถ้าเขียนเป็นตำราก็หนาประมาณเป็น100 กิโลหรือมั้ง 84,000 วิธีตำราโอ้โหเป็นตู้พระไตรปิฎกที่ดูมันใหญ่ขนาดไหนตู้พระไตรปิฎกแต่ละเล่มโคตรหนาเลย เนื้อหามากมายมาก แต่ผู้มีปัญญานี่โอ้ยไม่ต้องใช้หรอกพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกมีอยู่ที่จิตนี่แหละ จิตที่ว่างนี่แหละคือพระไตรปิฎก ทำยังไงจิตถึงจะว่าง เอ้า ก็รู้สิว่าไอ้ตัวรู้เนี่ยกับไอ้ตัวคิดเนี่ยมันไม่ได้มีตัวมีตน เมื่อรู้มันไม่มีตัวไม่มีตนมันก็ว่าง มันก็แค่นี้จะไปทำอะไร นี่แหละคือทั้งหมดในพระไตรปิฎก ในตู้พระไตรปิฎกทั้งหลายแหละ 84,000 พระธรรมขันธ์เรื่องราวทั้งหลายแหละ ความรู้ทั้งหลายแหละ 84,000 ทางนั้น รวมอยู่ที่แค่เข้าใจว่าไอ้ตัวรู้กับไอ้ตัวปรุงเนี่ย มันไม่ได้มีตัวมีตนมันไม่มีใครเป็นเจ้าของ และตอนนี้จิตมันก็ว่าง เพราะมันไม่สำคัญมั่นหมายไม่ยึดในสิ่งเหล่านี้พูดอยู่มันก็ไม่ได้ยึดว่ามันพูดอยู่คิดอยู่มันก็ไม่ได้ยึดว่ามันคิดอยู่ เรื่องราวทุกอย่างไม่มีอะไรมีอยู่จริง มีแต่จิตที่มัน สักแต่ว่าใช้ชีวิตไปสักแต่ว่าอาศัยขันธ์ห้าไป รอวันที่ขันธ์ห้าแตกมันก็ไม่เกิด เพราะมันไม่ยึดขันธ์ทั้งห้าแล้ว มันว่างอยู่ต่างหากสบาย ใช้ชีวิตสบายมากเลยนี่คือเรื่องของปัญญาแล้วพูดน้อยด้วย แต่ครูบาอาจารย์ที่พูดมากเมื่อญาติโยมถามมาแล้วตอบมากเนี่ย นี่คือการ ไปเติมความจำไปเติมสัญญาให้กับ ญาติโยมเติมสัญญาให้กับ ผู้ปฏิบัติทั้งหลายแหละผู้ปฏิบัติก็อาศัยจำจากครูบาอาจารย์เพราะเคารพครูบาอาจารย์ก็เลยจำ แต่บรรลุธรรมไหมเหอไม่บรรลุ ไม่สนว่าตัวเองบรรลุนะไม่สนแต่ว่าครูบาอาจารย์ท่านเก่งก็เลยติดติดติดแล้วก็ทำบุญกฐินผ้าป่าวุ่นวายกับเรื่องที่ครูบาอาจารย์ต้องการ แต่ไม่สนใจเรื่องจิตตัวเองเลยไม่สนใจเรื่องมรรคผลแล้วก็เชื่อที่ครูบาอาจารย์พูดแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นแบบว่า มันไม่มีหรอกบรรลุธรรมแบบเร็วๆไม่มีหรอกเป็นไปไม่ได้ มันต้องมีฤทธิ์ก่อนมันถึงจะบรรลุธรรมได้มันต้องมีสมาธิก่อนมันถึงบรรลุธรรมได้ คนที่บรรลุธรรมได้จะต้องเห็นวาระจิตคนอื่นได้ด้วยมันจะรู้เลยว่าจิตใครเป็นยังไงคิดอะไรมันจะรู้หมดเพราะฉันก็เป็นมาตอนที่ฉันบรรลุธรรมเนี่ยฉันรู้หมดเลย ฉันรู้เลยว่าจิตใครคิดอะไรอยู่ฉันรู้หมดเพราะงั้นถ้าพวกเธออยากบรรลุธรรมพวกเธอต้องรู้หมดอย่างฉันไปสอนกันในรูปแบบที่ตัวเองเป็นนะ แล้วลูกศิษย์ลูกหาก็อยากเป็นอย่างครูบาอาจารย์ทีนี้ก็กลายเป็นติดในรูปแบบว่า ผู้ที่ท่านบรรลุธรรมจะต้องมีฤทธิ์ทุกคน พระอรหันต์นะจะต้องมีฤทธิ์ พระอรหันต์จะต้องรู้วาระจิตได้หมดแหละถ้าใครไม่รู้วาระจิตแสดงว่ายังไม่บรรลุหรอกอย่ามาพูดเลยไม่บรรลุ เนี่ยบุคคลเหล่านี้แหละก็ปรามาสธรรม ปรามาสผู้ที่ท่านบรรลุธรรมเรียบร้อย